ลิซ่าถึงคิว Bvlgari บ้าง ลงคลิปแบบนี้มีลุ้นค่ะ ส่วน lalisa อัลบั้มนี้มีแต่ความปัง สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ลิซ่าและ Bvlgari ค่อนข้างที่จะห่างหายไปนะคะ หลังจากที่น้องก็เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบนาฬิกาหรูนะคะ รุ่น Limited Edition หนึ่งร้อย เรือนเท่านั้นค่ะ ก็ทำโซเอาส์ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ล่าสุดทาง Bvlgari นี้ได้อัพ ไอ จี Story นะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่น้องได้ขายของเครื่องเพชรนะคะ น้องก็มีความสุขกับแคมเปญนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าทาง Bvlgari ได้เผยคลิปนี้ออกมานะคะ จะมีอะไรซ่อนอยู่ไหม แต่ก็เป็นคลิปเดิมๆนะคะ ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ และพอเลื่อนไปดู Instagram ของ Bvlgari นะคะ ยังไม่มีการโปรโมทใดๆ เกี่ยวกับเครื่องเพชรเครื่องประดับค่ะ ที่น้องลิซ่าได้เป็นนางแบบนะคะในต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ลิซ่ากับ Bvlgari นี้ก็ยังไม่มีงานใหม่ออกมาเลยค่ะ ก็นับตั้งแต่ที่น้องได้ออกงาน Aurora Awards นะคะ โดยร่วมมือกับ Vogue Korea ค่ะ จัดที่กรุงโซลนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ที่น้องได้รับหน้าที่เป็นผู้มอบรางวัลให้กับศิลปินที่ได้คว้ารางวัลในงานนี้ค่ะ ก็นับตั้งแต่นั้นมานี้ก็ยังไม่มีงานอะไรออกมาเลยนะคะ แฟนๆก็มารอลุ้นค่ะ กับเดือนมิถุนายนนะคะ ว่าน้องจะได้ร่วมงานกับ Bvlgari อีกไหมในปีนี้ค่ะ ก็ปีที่แล้วนะคะที่ได้ร่วมออก Bvlgari Eden The Garden of Wonder ค่ะ กับคอลเลกชันเครื่องประดับอัญมณีชั้นสูงของแบรนด์ Bvlgari ค่ะ ที่ปารีสที่ผ่านมา เราก็มารอดูปีนี้นะคะ ซึ่งมันก็ไปตรงกับ World Tour ค่ะ ก็จะสิ้นสุดลงในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ในส่วนของคุณพ่อบาบิน ซี อี โอ ของแบรนด์ Bvlgari ค่ะ ยังได้โพสต์ ไอ จี รวมคนสำคัญของแบรนด์นะคะ ที่มีส่วนร่วมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ คาดว่าต้องมีอะไรปังๆ ให้แฟนๆรอลุ้นอย่างแน่นอนแล้วค่ะ และสุดท้ายกับเรื่องนี้นะคะ กับอัลบั้มเดี่ยว lalisa ค่ะ ก็ได้รับการสตรีมมากที่สุดมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งนะคะ บน Spotify เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพลง lalisa ค่ะ มียอดสตรีมใหม่ สามแสน กว่าล้านครั้งค่ะ ในส่วนของเพลง Money นี้มียอดสตรีมใหม่เกือบ เจ็ดแสน ครั้งนั่นเองล่ะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ